อ่าอัดน้ำพุ่งพี่น้องไป นี่พาลูกพาเต้ามาเล่นสวนน้ำครับ ขอนแก่นพี่น้องขอนแก่น โอ้ ต้องยังไม่ตายน้ำเหรอ ไปพี่น้องไป ก็ว่ากันน้ำครับ โอ้ เปียกแล้ว เดี๋ยวพาระวังนะลูก
มันลึกมากเลยนะ
ระวังนะ
ไม่ใช่มันมันกว้างมากเลยนะว่าการเล่นนะ
ระวังนะลูก
พ่อลงสีเขียวนั่นนะพ่อเป็นทาง
โอ้สูงครับ สูงสูง
โอ้ยสูงมากเลย
เปิดนอนให้ดีนะลูก มาแม่มาแม่ ระวังจะน้องตกลงไป ระวังระวังจะน้องปีนนะ
อยากเป็นอันนี้นี่แม่อันเหลือง
ว่าป๋าไม่กล้าลง
ถ่ายให้เขาดูดินี่แม่นี่นี่อันนี้อันนี้เขาแม่ พี่อันพี่
ดูสิมันมันคือรูอะไรต้องให้คุณแม่ลงด้วยป๋ามันไม่กล้าลง
พี่อันสีลงมานี่ดู
นี่เหรอ
อันนี้ลงไปจากอันเหลืองอันนั้นลุงปอตัน
ปอกูมากล้าหรอกไปรวดสู
เดี๋ยวลงลงอันนี้ก่อนลงอันนี้ก่อนไปค่ะ
โอเค ฮะ
ไปไปก่อนแม่แม่ แม่ พ่อก็ต้องพายโกโก้เขาเห็นพ่อพ่อก็ไม่ถามว่า